กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคย เค ที สิบหก MotoRacing นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาลองเจ้า M-Slaz ตัวแรงของเรา <laughs> ไม่ได้ขี่มา สองปีกว่าครับ เครื่องเดิมๆ แต่ไม่ได้เดิมจากโรงงาน <laughs> คือเอาไปทำเครื่องมาใหม่ครับ ขี่พัง <laughs> เครื่องพังไปสองรอบแล้วครับ รอบแรกเอาไปทำร้านแถวบ้านครับ แล้วก็พัง แล้วก็เอาไปทำใหม่อีกที่ศูนย์ หมดไปเกือบสามหมื่นละ <laughs> นี่ เดี๋ยวฟังเสียงท่อเดิม เครื่องเดิม มาดูกันว่าจะแรงเหมือนเดิมไหม <laughs> เคยขี่ได้เร็วสุดประมาณ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบเก้า เร็วสุด ร้อยสี่สิบเก้า คือ ร้อยสี่สิบเก้า นี่คือแบบสุดๆอะ <laughs> ไหลสุดแบบ ดูด ดูดกระบะอะ ดูดตูดกระบะ แล้วก็ปกติได้ประมาณ ร้อยสามสิบห้า นะ สเตอร์เป็น สี่ห้า ข้างหน้า สิบห้า ประมาณนี้ สิบห้า สี่สิบห้า ผมวิ่งมาแล้วแหละ คือแบบโคตรกาก <laughs> ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ โคตรกากเลย วิ่งแทบจะไม่ออก เกียร์หกนี่แทบจะวิ่งไม่ได้เลย โอเค ไม่ต้องพูดมาก ไปดีกว่า หนึ่งหมื่นรอบ โอเค ไปโลดเกียร์ไหนแล้ววะ <laughs> ประมาณเกียร์สี่ นี่เกียร์สี่ น่าจะสุดทางก่อน เกียร์สี่ก็ไม่สุดนะครับ โอเค หมด กลับไปทางเดิม คือแบบ ไม่ถึงร้อยยี่สิบ <laughs> ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เกียร์สาม เกียร์สามนี่สุด แต่เกียร์สี่นี่แทบจะไม่สุดเลย เกียร์ เกียร์ห้านะครับ เกียร์ห้านี่ก็ไม่สุดแล้ว ร้อยสิบสี่ ได้แค่นี้ ถ้าขึ้นเกียร์หกนี่คือลดลงนะ เนี่ย เกียร์หก ลดลง ได้แค่ร้อยสิบสี่ เกียร์ห้า โค้งก็ไม่ผ่อน โอเค นี่คือเกียร์ห้านะครับ ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบห้า เกียร์หกนี่คือไม่ต้องใช้ ร้อยสิบหก โอเค หมอบ หมอบได้แค่นี้ ร้อยสิบหก ขอสักร้อยยี่สิบเนี่ย แปด เร็ว เก้า สุดทางแล้ว โอกาสสุดท้าย ร้อยยี่สิบ โอเค อาจจะเป็นเพราะสเตอร์เล็กเกินไป บิดไม่ขึ้นนะครับ คงต้องใส่เบอร์ใหญ่กว่าเดิม โอเค เข้าบ้านแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาไปทำให้มันแรงๆก่อน สักร้อยสี่ร้อยห้า <laughs> น่าจะได้มั้ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ